สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองนครสวรรค์ดำเนินโครงการ 1 พัฒนากร 1 แปลงศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาที่มีชีวิต ตามนโยบายของนายอัคเดชแจ้งอยู่ พัฒนาการจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของชุมชน
โดยมีนางอุบลรัตน์สิทธิน้อย พัฒนาการอำเภอเมืองนครสวรรค์ เป็นผู้ให้การสนับสนุนอย่างใกล้ชิด เริ่มต้นด้วยการจัดประชุมทีม ทั้งเจ้าหน้าที่และเครือข่ายโคกหนองนา เพื่อสร้างความเข้าใจและวางแผนขับเคลื่อนตามกระบวนงานอย่างเป็นระบบ
โคกหนองนาไร่นาอุดมฟ้าของนายอุดมสุขแท้ ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลหนองปลิง อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ มีนางสาววิมพิภาอนุภาค นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ เป็นผู้รับผิดชอบ
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ สนับสนุนการประสานกลุ่มเป้าหมายมาเรียนรู้จำนวน 20 คนได้แก่ ครัวเรือนกองทุนแก้ไขปัญหาความยากจน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน รวมถึงประชาชนทั่วไปที่สนใจ เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2568 โดยให้ทุกคนหิ้วปิ่นโตข้าวมากินร่วมกัน โดยได้รับเกียรติจากนายรณกร เผ่าวิจารณ์ นายอำเภอเมืองนครสวรรค์ มาเป็นประธานและร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
กิจกรรมหลักแบ่งออกเป็น 5 ฐานการเรียนรู้ ได้แก่ 1. หลุมพอเพียง การจัดการพื้นที่เกษตรตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการขุดหลุมหรือแปลงเล็กๆ ภายในพื้นที่เกษตร เพื่อปลูกพืชแบบผสมผสาน เช่น พืชผักสวนครัว ไม้ผล ไม้ยืนต้น และพืชสมุนไพรในหลุมเดียวกัน 2. แซนด์วิชปลา แหล่งอาหารธรรมชาติของปลาและสัตว์น้ำ เป็นการนำวัสดุจากธรรมชาติ เช่น ฟางข้าว หญ้าแห้ง ใบไม้แห้ง มากองซ้อนเป็นชั้นๆ คล้ายแซนด์วิช แล้วนำไปวางไว้ในบ่อเลี้ยงปลา เป็นอาหารปลา 3. ปุ๋ยไม่กลับกอง ได้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพดี เป็นวิธีทำปุ๋ยหมักที่ไม่ต้องพลิกกองบ่อยๆ ก็จะได้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพดี เพิ่มอินทรีย์วัตถุและธาตุอาหารพืช 4. เลี้ยงไส้เดือน เพื่อผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือน ซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่อุดมด้วยธาตุอาหาร และจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ 5. จานหมักดิน ได้ดินปลูกคุณภาพดี ลดต้นทุนการซื้อดินสำเร็จรูป
จะต้องดูแลชาติ เราจะต้องรักษาชาติ เราจะต้องบำรุงชาติ เราต้องรักษาแผ่นดิน ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ เราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียง ให้สามารถพึ่งตนเองได้
ให้สามารถพึ่งตนเองได้
และสร้างความมั่งคั่งใหม่
และสร้างความมั่งคั่งใหม่
ให้แก่แผ่นดินไทยให้จงได้
ให้แก่แผ่นดินไทยให้จงได้